สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไฮไลท์วันนี้ผู้เล่น สอง เกมรุกที่เป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสสูงที่จะย้ายทีมนะครับ และเรื่องราวสำคัญในห้องแต่งตัวที่จะต้องมีการเคลียร์กัน ติดตามกันได้ในคลิปวันนี้ครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ กับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid นะครับ แรงท้าฝนกับราคาพิเศษนะครับ เริ่มต้นเพียง หกจุดเก้าเก้า แสนบาทนะครับ ตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่านะครับ พร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือว่าผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีจำนวนจำกัดนะฮะ พร้อมกับข้อเสนอพิเศษนะครับ ได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับ พร้อมกับโครงการดีๆนะครับ You Drink Don't Drive กับร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ ด้วยความห่วงใยภายใต้โครงการ Suzuki Cause We Care ครับเหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการนะครับ ขอบคุณโครงการดีๆจาก Suzuki ด้วยนะครับ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วนั้นดีเสมอครับ เอาตรงๆนะครับ คิดอยู่นานครับว่าจะเปิดคลิปนี้ด้วยคำคมๆเกี่ยวกับดาบิด เด เค อาร์ ยังไง แต่ก็คงไม่มีอะไรที่จะเหมาะสมไปกว่าการจดจำสิ่งดีๆ ตอนที่เขายังอยู่กับเราใช่ไหมล่ะครับ สิบสอง ปีเนี่ยเป็นเวลาที่ยาวนานมากนะครับ และอย่างน้อยเนี่ยพี่เดก็เอาชนะใจแฟนผีทั่วโลกได้ทั้งหมดแล้วแหละ ส่วนประเด็นที่แฟนๆบางส่วนหรือว่าหลายส่วนไม่เห็นด้วยกับการกระทำของสโมสรบางก็รู้สึกว่าไม่แฟร์เลย หรือว่าไม่ให้เกียรติดาบิด เด เค อาร์ มากเท่าที่ควร นั่นก็เข้าใจได้ในมุมหนึ่งนะครับ แต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าสโมสรจะทำยังไงต่อไปกับการอำลาดาบิดให้สมเกียรติที่สุด เพราะว่าวันที่แยกทางกันไปเนี่ยมันก็จบซีซั่นไปแล้วใช่ไหมล่ะครับ ต่อไปอาจจะมีการจัดแถลงข่าวจัดพิธีก่อนเกมหรือว่าแมตช์พิเศษเพื่อรำลึกถึง เด เค อาร์ ก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่ามันเป็นในอนาคตที่มันอยู่ในสถานการณ์วันเวลาที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ต้นสังกัดใหม่ของพี่เดอนุญาต มันสามารถทำได้ไหมทำได้อย่างไร ก็คงจะต้องมีการประชุมวางแผนกันอีกทีในสโมสรแล้วครับ แต่ก็เอาละครับ move on กันต่อครับ เพราะว่าขณะเดียวกันเนี่ยก็มีภารกิจอีกหลายอย่างที่สโมสรเราต้องทำต่อจากนี้ครับเริ่มที่ดีลฝั่งขาออกเลยนะครับ ซึ่งสำคัญมากๆ เพราะว่าดีลฝั่งขายเนี่ยจะส่งผลต่อดีลกองหน้าอาจจะหมายถึงกองกลางตัวรับ แล้วก็เซนเตอร์แบ็กที่เป็นแฟนหลายคนกำลังลุ้นอยู่นะครับ เริ่มที่แฮร์รี่แม็กควายครับ ที่ฟริโซโรมาโนระบุนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยยังไม่ยอมแพ้นะครับ ตอนนี้กำลังฝึกซ้อมอยู่กับริคาร์โด คาร์วัลโย อดีตกองหลังของเชลซี สาม session ต่อวันมา สาม สัปดาห์แล้ว แล้วก็ยังต้องการพูดคุยกับเอริกเทนฮากเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยสำหรับแฮร์รี่ก่อนหน้านี้ครับก็มีสเปอร์แล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดให้ความสนใจนะครับถ้าสมมติว่าเทนฮากเด็ดขาดพอแล้วก็ตัวของแม็กไกวร์เองต้องการลงสนามเป็นตัวจริงเนี่ยการย้ายทีมก็คือทางออกที่ดีที่สุดนะครับแต่เจ้าตัวเนี่ยอยากจะสู้ต่อก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ก็มีโอกาสสูงว่าจะเป็นตัวสำรองนะฮะอีกรายที่มีข่าวฟากขาออกก็คือเฟร็ดครับล่าสุดโรมาโน่ก็รายงานว่าเจ้าตัวเนี่ยเปลี่ยนเอเย่นไปใช้ทีมเดียวกับแกเบรียลเชซุสศูนย์หน้าของอาร์เซนอลนะครับประเด็นคือนอกจากฟูแล่มที่สนใจแล้วตอนนี้มีทีมจากซาอุดิอาระเบียนะครับที่ให้ความสนใจในตัวเฟร็ดอีกด้วยนะครับ การเปลี่ยนเอเย่นใหม่โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่หมายถึงการพยายามหาสโมสรใหม่ด้วยนั่นเองแหละครับ และการมาของเมสันเมาส์เนี่ยนั่นก็ชัดเจนนะครับว่าโอกาสการลงสนามของเฟร็ดเนี่ยอาจจะลดน้อยลงด้วย ส่วนดีนเฮนเดอร์สันนะครับก็ยังคงต้องจับตามองสถานการณ์ครับเพราะนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็พร้อมยื่นข้อเสนอเข้ามาทันทีนะครับถ้าฟากยูไนเต็ดชัดเจนว่าดีนไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมในซีซั่นหน้า นอกจากนี้สถานการณ์ของสกอตต์แม็กโทมิเน่ ดอนนี่ฟันเดอร์เบกและแอนโทนีอีลังกาก็น่าจับตามองสำหรับฟากขาออกนะครับว่าทีมจะนำงบตรงนี้มาเสริมขาเข้าเพิ่มได้มากน้อยแค่ไหนครับมีประเด็นที่น่าสนใจที่ผู้สันทัดกรณีพูดถึงครับนั่นคือประเด็นเรื่องของกัปตันทีมครับเมื่อดาบิด เด เค อาร์ ไม่อยู่แล้วแฮร์รี่แม็กควายมีโอกาสย้ายทีมสูงยังไงแล้วก็ต้องมีการเลือกผู้นำทีมคนใหม่ค่อนข้างแน่ครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยแทบจะเป็นกัปตันตัวจริงของฤดูกาลที่แล้วอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแฟนๆบางส่วนเนี่ยก็ยังมองว่าบรูโน่บ่นเยอะเกินไปใช่ไหมครับหรือว่าจะถึงเวลาของลิชาลิซันโดรมาร์ติเนสหรือว่าพี่ใหญ่คาเซมิโร่ที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำทีมสักทีหนึ่งหรืออาจจะเป็นราฟาเอล วารานที่มีประสบการณ์การเป็นแชมป์โลกกับทีมชาติฝรั่งเศสมาแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผู้สันทัดกรณีก็เพิ่มชื่อของมาคัสแรชฟอร์ดมาด้วยโดยที่ให้เหตุผลว่าแรชชี่เนี่ยเป็นผู้นำในการทำประโยชน์ต่างๆเพื่อสังคมนะครับและพักหลังเนี่ยก็ทำประตูได้เยอะขึ้นโฟกัสกับการเล่นในสนามมากขึ้นเติบโตมากขึ้นนะครับเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแต่ก็นั่นแหละครับแฟนช่องมองยังไงกันครับจะเป็นบรูโน่ที่น่าจะเป็นเต็งหนึ่งได้สวมปลอกแขนว่าจะเป็นลิชาคาเซมิโร่วารานแรชฟอร์ดหรือท่านอื่นๆทุกท่านคิดว่าใครเหมาะสมกับปลอกแขนกัปตันทีมก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับส่วนขาเข้านะครับอย่างที่เราคุยกันไปในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้ครับอย่างน้อยถ้าปล่อยออกได้มากเท่าไหร่ก็น่าจะมีโอกาสสำหรับตำแหน่งอื่นๆนะครับที่มากกว่าดีลของเมสันเมาท์ดีลแรกอังเดรโอนาน่าน่าจะเป็นดีลที่สองที่การย้ายทีมน่าจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้นะครับรวมถึงดีลที่สามที่คาดว่าน่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นอย่างราสมุสฮอยลุนนะครับเพราะว่าในรายของฮอยลุนเนี่ยโรมาโน่ก็ระบุนะครับว่ารายละเอียดส่วนตัวคุยกันเสร็จตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วล่ะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยแสดงออกชัดเจนอยู่แล้วตั้งแต่แรกว่าต้องการย้ายมาเล่นที่ยูไนเต็ดนะครับตามข้อมูลผู้สื่อข่าวระดับสูงนะครับก็ประเมินเข้ามาแล้วถือว่ามีโอกาสสูงที่ฮอยลุนจะย้ายทีมเข้ามาถ้าสมมติว่าตกลงค่าตัวกับอตาลันตาได้นะครับส่วนอีกรายที่โรมาโน่รายงานมาเองเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คือดูซานลาโฮวิชนะครับดาวยิงขวัญใจแฟนยูไนเต็ดโรมาโน่เนี่ยระบุว่าลาโฮวิชจะย้ายออกจากยูเวนตุสถ้ามีข้อเสนอที่ดีพอนะครับโดยที่มีปารีสแซงต์แชร์กแมงเชลซีแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกให้ความสนใจก่อนหน้านี้ครับแต่ว่าเบนเจคอบจาก ซี บี เอส Sport ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่ายูไนเต็ดเองก็มีโอกาสดึงดูซานเข้ามาเสริมทีมเพราะว่าตัวแทนของปีศาจแดงเองก็ได้มีการพูดคุยกับแคมป์ของลาวิชแล้วเช่นเดียวกันอย่าลืมนะครับว่าแผนแรกของเทนฮากถ้ามีงบขาออกมากพอก็คือการดึงกองหน้าเข้ามาเพิ่มถึงสองคนนะครับไม่ใช่แค่คนเดียวนะฮะฉะนั้นครับต้องจับตาดูสถานการณ์ของอองโตนี่มาเซียลด้วยนะครับว่าจะมีทีมไหนสนใจหรือเปล่าถ้าสมมติว่าหมากขายออกได้ก็มีโอกาสที่ยูไนเต็ดจะได้กองหน้าเข้ามาถึงสองคนนะครับนอกเหนือจากนั้นครับดีลของอักเซลดิซาซี่กองหลังจากโมนาโก ก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ ตัวนักเตะเองเนี่ยต้องการย้ายมาที่ยูไนเต็ดและได้มีการสอบถามรายละเอียดจากเอเย่นไปแล้ว แต่ว่ากองทัพปีศาจแดงจะเอาจริงเอาจัง แล้วก็มีงบประมาณแค่ไหน การย้ายทีมของดิซาซี่อาจจะเกิดขึ้นไม่ยากนะครับ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์จะย้ายออกหรือเปล่าครับ แล้วก็ทิ้งท้ายที่โซเฟียนอัมราบัตนะครับที่จะได้ย้ายมาเล่นที่ยูไนเต็ดหรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับอนาคตของสกอตแม็กโทมิเน่เช่นเดียวกันนะครับ เจ้าตัวเนี่ยอยากย้ายจากฟิออเรนติน่าชัดเจนอยู่แล้วนะครับ โดยที่มีเป้าหมายอย่างบาร์เซโลนานะครับ แต่ว่ายูไนเต็ดเองก็เป็นทีมที่สนใจโซเฟียนอัมราบัตเช่นกัน ดิวขาออกของกองทัพปีศาจแดงสำคัญมากกับดิวของอัมราบัตนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ รอติดตามตลาดซื้อขายไปด้วยกันนะครับ ยังมีเวลาอีกราวๆเกือบ สอง เดือน และตอนนี้ก็ต้องรอต้อนรับนักเตะใหม่ไปด้วยกันนะครับ อังเดรโอนาน่าครับ ที่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็น่าจะเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของทีมในสัปดาห์นี้ครับ ยังไงก็ลุ้นตลาดซื้อขายรอบนี้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายนะครับ ท่านไหนที่สนใจลงโฆษณาในรายการ ห้า ทีปีศาจแดงแล้วก็ Transfer Center Live นะครับ เรามีราคาสุดคุ้มพิเศษครับ ตอนนี้ทุกเนื้อหากำลังเข้มข้นมาก ๆ เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์มาได้ที่ เอส ไอ talktonat ครับ หรือว่าที่ Inbox Page ได้เลยนะครับ และช่วงท้ายนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนมาโดยตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ชมคลิป แล้วก็กดแชร์นะครับ ทั้งหมดเลยครับ เป็นกำลังใจอย่างยิ่งให้กับทีมงานของดูบอลกับแนททุกคนนะครับ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณซูซูกิ